ถนนนิมมานเหมิน เป็นถนนที่เต็มไปด้วยสีสันมากมาย มีทั้งร้านกาแฟที่ไฮโซหรูหราจนถึงร้านเก๋ไก๋แนวๆแบบมีสไตล์ บนถนนนิมมานยังเต็มไปด้วยร้านสำหรับดื่มเที่ยวกินชิมช็อปสังสรรค์กันอย่างมาก จึงเป็นถนนแห่งความสนุกครึกครื้นอย่างไม่เคยหลับไหล และรอให้นักท่องเที่ยวที่มาเยือนเชียงใหม่ได้มาสัมผัส ธุรกิจหลากหลายประเภทจึงผุดมาแข่งขันกันมากมาย รวมทั้งที่พักต่างๆก็เพิ่มขึ้นเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวต่างถิ่นที่ต้องการมาสัมผัสสีสันบนถนนนิมมาน สำหรับที่พักบนถนนนิมมานเหมินก็มีให้เลือกได้หลากหลายราคาหลากหลายรูปแบบ แล้วแต่ว่าจะชอบสไตล์ไหน ซึ่งวันนี้โครงการภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ขอแนะนำโรงแรมสุดฮิปโดนใจวัยรุ่นเป็นอย่างมาก ด้วยคอนเซปต์โรงแรมแบบ Reuse ที่ดูแปลกตาไม่เหมือนใครเลยค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่ต่อ คุณจตุรงค์สุธรรมซาว มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรงแรมฮาโหลดอมเทลในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับผมนายจตุรงค์สุธรรมสาวนะครับชื่อเล่นชื่อคุณต่อนะครับก็เป็นดำรงตำแหน่งผู้จัดการโรงแรมฮาโหลดอมเทลแห่งนี้นะครับ
ที่พักสุดเก๋แห่งนี้เกิดจากแนวคิดของกลุ่มสถาปนิกชื่อดังในเชียงใหม่ บริษัทแผลงฤทธิ์ ซึ่งเป็นเจ้าของโรงแรมแห่งนี้ด้วยนะคะ เริ่มตกแต่งอาคารเก่าให้เป็นห้องพักสไตล์ reuse ภายในทุกห้องตกแต่งด้วยแผ่นสังกะสีบุเป็นผนังด้านหัวนอน พื้นเป็นปูนขัดมันให้อารมณ์ดิบๆถูกใจวัยรุ่น ด้านหน้ามี Hello Shop ขายสินค้าไอเดียหลากหลายทั้งของทำมือ โปสการ์ด โคมไฟ ของแต่งบ้านส่วนชั้นล่างใต้ถุนโรงแรมเป็นฮัลโหลบาร์ เป็นบาร์ขายเครื่องดื่มเล็กๆ คอยให้บริการผู้ที่มาพักและผู้ผ่านไปมา นอกจากนี้ ฮาโหลดอมเทลยังมีบริการพิเศษไม่เหมือนใคร คือผู้ที่มาพักที่นี่จะได้รับจักรยานไปปั่นเล่นชมวิว ชิลๆตามถนนสายต่างๆในนิมมาน หรือถ้าใครมีความสามารถปั่นได้ไกลกว่านั้นทางโรงแรมก็ไม่ว่ากันค่ะ หลักการบริหารจัดการและมัดใจลูกค้าของที่นี่ นอกจากจะได้เปรียบด้านทำเล รูปแบบห้องพักที่ไม่เหมือนใครแล้ว สิ่งที่โรงแรมให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือการบริการ ซึ่งจะมีความเป็นกันเองกับลูกค้า บรรยากาศอบอุ่น แขกที่มาพักจะรู้สึกเหมือนมาอยู่บ้านเพื่อน ทำให้เกิดการประชาสัมพันธ์แบบปากต่อปาก ดังนั้นห้องพักที่นี่มักถูกจองตลอดทั้งปีเลยค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปชมได้ที่ www.hallonimman.com ได้เลยนะคะ การเดินทางก็ง่ายมากเลยค่ะ ขับรถตามถนนนิมมานเหมินแล้วเลี้ยวที่ถนนนิมมานซอย 13 ก็จะพบกับฮาโหลดอมเทลอยู่กลางซอยด้านขวามือเลยค่ะ